เมื่อวันก่อนพายถูกคนไข้ที่เข้ามาตรวจไอใส่หน้า พายเลยต้องกักตัวเฝ้าดูอาการ ผลตรวจบอกว่าคนไข้ไม่ติด แต่ถึงยังไงการที่เขามาตรวจตั้งแต่แรกก็แปลว่าเขามีปัจจัยเสี่ยง ซึ่งหมายความว่าพายเองก็เสี่ยงเหมือนกัน เราเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นพาหะหรือเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคน หมอพายนะคะ วันนี้หมอพายเนี่ยก็กลับมาพร้อมกับข่าวดีกับข่าวไม่ดีค่ะ ซึ่งข่าวดีก็คือทางเพจของเราเนี่ยน่าจะกลับมา active เหมือนเดิมนะคะ ส่วนข่าวไม่ดีก็คือพายเนี่ยถูกโรงพยาบาลสั่งกักตัวค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ ก็มันอาจจะอยู่ในช่วงของระยะฟักตัวอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรวจไปตอนนี้มันก็ยังไม่เจออยู่ดี ยังไงพายจะอัปเดตอาการให้ฟังเรื่อยๆนะคะ
อะไรมันจะซวยขนาดนี้วะ
นี่ถามจริง นี่เด็กยุคดิจิตอลจริงปะเนี่ย วิธีการสื่อสารแต่ละวิธีเนี่ยนะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้เด็ดขนาดนั้น
เรียกออกมามีอะไร
ก็เห็นว่าโดนกักตัวไม่ใช่หรอ
ตามเพจวันนี้
แน่นอนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีคนดูมากกว่า ยี่สิบ แล้วนี่
เพราะใครอ่ะ
เอ่อถามว่าต้องขอบคุณใครดีกว่าหรือเปล่าครับ
อย่านอกเรื่อง
เปล่าไม่มีอะไรก็แค่แบบว่ามาถามสารทุกข์สุขดิบตามภาษาเพื่อนบ้านที่แสนดีนะครับแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างมีอาการยังไงมีไหม
มีแต่อาการประสาทมากกว่าตอนเนี้ย อาการจริงๆอะยังไม่มี
คนไอไม่ติดเชื้อเนี่ยก็คงจะไม่ต้องซีเรียสอะไรหรอกมั้งคงจะไม่ซวย ไปเจอพาหะหรอก
ใครไอใส่ตอนนี้ก็ประสาทหมดอะ
นี่แล้วตอนนี้ที่บ้านเนี่ยขาดอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ทำไม จะเอามาให้เหรอ
เอาก็ อยู่ๆโดนกักตัวมาแบบนี้เนี่ยก็คงจะเตรียมตัวอะไรไม่ทันใช่ไหมล่ะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สั่งเอา
อืมแน่นะ โอเคถ้าเกิดว่าขาดเหลืออะไรเนี่ย บอกได้เลยนะครับ
โอเครู้แล้วจดเอาไว้แล้ว
ชิน ชิน
ครับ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  ออกมา
ออกไปทำอะไรข้างนอกอ่ะให้ยุงมันกัด
อ๋อออกไปดูอะไรเล่นอ่ะม้าไม่มีอะไรหรอก
นิติอ่ะเขาไลน์เข้ามาในกลุ่มว่ามีคนในหมู่บ้านเราอ่ะเฝ้าดูอาการติดโควิดอยู่
โหจริงเหรอม้า ชินไม่รู้เลยนะเนี่ยแล้วใครอ่ะ
ก็หมอพายไง นี่ดีนะ ที่เขาไม่ได้เป็นก่อนที่แกเข้าไปเล่นซนในบ้านเขาอ่ะ
อ๋อม้าแล้วม้าคิดว่าเราควรจะไปแบ่งข้าวให้เขาบ้างไหม
ไม่ต้องมาตีเนียนเลย ม้ารู้นะว่าแกพยายามจะหาเรื่องไปเจอเขา ม้าต้องเข้ามาเตือนแกอีกรอบนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับหมอเขา แล้วนี่เขายิ่งป่วยอยู่อะ แกไปยุ่งเขาไม่ได้เลย
ม้าแต่เราก็ยังไม่รู้นี่ว่าเขาเป็นจริงๆอ่ะ
เป็นไม่เป็นก็ห้ามยุ่งเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วม้า
แล้วช่วงนี้นะแกต้องรู้จักล้างไม้ล้างมือบ่อยๆด้วย
ครับม้า
แล้วนี่คือไง ทุกครั้งที่คุยโทรศัพท์มึงต้องใช้ไอ้โทรศัพท์แก้วอะไรของมึงเนี่ยนะ
เออน่ารักป่ะ
ลำบากมากกว่า นี่มึงแค่เอา ชื่อไลน์เขาแล้วก็ add ไลน์เขาในกลุ่มหมู่บ้านก็ได้ป่าวะตอนนี้เขาไม่ว่าอะไรแล้วเปล่า
โอ้โห กระจอกของแบบนี้นะต้องให้ด้วยตัวเองเว้ยมันถึงจะดูพราว เฮ้ยมึงแป๊บนะ กู กูไปก่อนนะเว้ยเขาไลฟ์แล้วว่ะ
ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลสุขภาพร่างกายก็จริง แต่ว่ามันก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการดูแลสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพใจค่ะ
ขอดู และหัวใจ คุณหมอได้ไหมครับ
หลายคนนะคะเป็นช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะอาจจะมีภาวะแบบตึงเครียดอะไรแบบนี้เนาะเราก็อยากอยากจะออกไปข้างนอกอะแต่ว่ามันออกไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหมอพายก็จะมาขอแชร์เคล็ดที่ไม่ลับนะคะเพื่อให้ทุกคนไม่เสียสติระหว่างกักตัวอยู่บ้านค่ะ
น่าสนใจดีนะครับคุณหมอ
เข้าโหมด interior ที่ผ่านมาตื่นเช้าไปทำงาน ตกดึกก็กลับมานอน ช่วงกักตัวเนี่ยคือโอกาสทองที่จะมาจัดห้องรกๆของเราให้กลับมามีระเบียบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพื้นที่เราไม่รก จิตเราก็จะไม่ตกตาม
มะ เสื้อผ้าพวกนี้ชินจะเอาไปบริจาคนะ
แล้วชินทำอะไรในห้องอ่ะเสียงเหมือนย้ายของอะไร
ก็จัดห้องอะม้าฝุ่นมันเยอะเออนี่ ม้าไปดูทีวีห้องอื่นได้ไหมอะชินว่าจะจัดห้องตรงนี้อะ
เอ้า
นะม้า
เอ้า
มา มาเดี๋ยวแบ่งเบาภาระเองมาไปไป เออเดี๋ยวชินจัดการให้โอเคไหมมาพักผ่อนให้สบาย
ถ้าไม่อยากทำเองก็ทำตามพร้อมพายได้เลยนะคะ เอามายืดเส้นกันก่อน
การออกกำลังกายเช่นแอโรบิก ถูกพิสูจน์มาแล้วว่าช่วยทำให้หายเครียดได้ การเคลื่อนไหวของร่างกายทำให้เลือดกับออกซิเจนไหลไปเลี้ยงสมอง ทำให้ช่วยลดอาการเครียดกับผ่อนคลายได้ดีทีเดียวค่ะ
เสร็จแล้วต่อด้วย jumping jack
สิ่งดีงามในหัวใจ เกิดได้แค่คุณไม่ไหวหวั่น จะอยู่ที่ไหนแค่เราช่วยกัน สร้างความดี ให้กันและกัน
เปลี่ยนท่าให้นี้ค่ะ
จะเป็นใครไม่สำคัญ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อไม่มองผ่านจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยหวั่น เสียสละ นั่นแหละความหมายคุณคือ
เอ้า
ฮีโร่ของคนทั่วไป ใครเดือดร้อนไม่นิ่งนอนใจ เป็นฮีโร่ ใครก็เป็นได้แค่ลงมือทำด้วยหัวใจ โลกคงงดงาม